ไม่ฟูเลยอ่ะ นี่น้อง ไม่ตรงรูปเลย ไม่ตรงปกเท่าไหร่ ตื่นเต้นอาจจะมีแบบนี้อยู่ในห้องแล้วว่านี่ก็คืออันบนสุดปะอะไรเอ่ยคะ มาแล้วทุกคน พุ่มกลางเข้าไปก่อนอันนี้พุ่มน่าจะ พุ่มเล็กนี่น่าจะเป็นพุ่มนี้ใส่ลงแล้วฉันต้องยังไงต่อหวังว่าจะไม่ผิดแม่ถามเลยว่าแบบนับถือศาสนาอะไรลูกบ้านเราเป็นคริสต์กี่โมงทรี แต่มันดูไม่หนาเลยอ่ะกูติดผิดปะเนี่ย หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ มีอะไรอีกไหม ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เลยอะ ฟูแล้วเหรอตะกร้านี้เห็นรูปแบบนั้นเลยกดเลย คืนสินค้านะ ไม่เอานะแค่นี้ไม่เอานะ จบ มันโหลงเหลงอะหรือว่ามองไกลๆมันได้วะ มันตลกนะ
เรารู้สึกว่าน้องไม่ตรงปกเราก็จะคืนก็มีอันนี้3อัน มีของแถมที่ยังไม่ได้แกะมีขาตั้ง ใส่ไปหุบไปให้เรียบร้อยนี่หุบเรียบร้อยนี่แบบนี้ ได้เท่านี้แหละ ยัดลงไป
ฮะคืนคู่มือไปได้อะ